สารคดีท่องโลกกว้าง 27 เมษายน เมื่อยีนสัตว์ต่างสายพันธุ์ถูกผสมผสาน ความมหัศจรรย์จึงเกิดขึ้นที่นี่ สนุกสนานในฟาร์มแสนแปลก 28 เมษายน ส่วนประกอบร่างกายแสนประหลาดที่คุณอาจไม่เชื่อในภาพที่มองเห็น อวัยวะสุดแปลกแหวกแนว 29 และ 30 เมษายน พุ่งทะยานสู่ดวงดาว สำรวจโลกอวกาศที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดพิศวง ผจญภัยสู่กาลละอวกาศ
Start producing.
1 พฤษภาคม
Suck it up, big boy, and get to work.
สัมผัสนาทีชีวิตเสี่ยงตาย กว่าจะได้มาซึ่งสุดยอดภาพถ่ายเหล่านี้ ช่างภาพ National Geographic งานที่ดีที่สุดในโลก อย่าพลาด สารคดีท่องโลกกว้าง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 18 น.ทางไทย PBS Digital HD ช่องหมายเลข 3 ดาวเทียมช่องหมายเลข 13